Ertiga Hybrid
มีแอร์ด้วยเหมือนใน Xpander เลยอะ มี wireless charge อันนี้คืออะไรอะเอาไป
ไหนครับ อ๋อ อันนี้เป็นนี่ไง พอเปิดปิดแล้วมันมีช่องแอร์ที่มันเป่าให้เครื่องดื่มมีความเย็น
อ๋อ
อ่า
อันนี้เปิดดูแล้วมีแต่ขยะ
แอร์ออโต้ดิจิตอล ช่องแอร์ปิดเปิดลมได้ ไหนเร็วช่องเก็บของ นี่สวิตช์ไฟฉุกเฉิน อันนี้น่าจะเป็นสัญญาณที่เวลาเราเตือนเวลาล็อกรถแล้ว หน้าจอมีขนาดใหญ่มาก พวงมาลัย
นี่
ปรับสูงต่ำได้
มีตรงนี้ด้วย
บลูทูธรับสายได้
มี เอช
อ่ามี
ดี เอ็ม ไอ มาให้ด้วย
ยู เอส บี และ เอช ดี เอ็ม ไอ สำหรับการแสดงผลที่หน้าจอได้ด้วย เกียร์มีอะไรบ้าง
เกียร์ พีเกียร์
พี อาร์เอ็น ดี สอง แอล อ่า แล้วก็มีอะไร
ข้างหลังก็มีตรงนี้อีกอันหนึ่ง
เบรกมือ อ่า มีช่องชาร์จ เบาะนั่งเป็นยังไงบ้าง โอเค เบาะนั่งดีใช้ได้
ไม่มีไฟให้
มีกระจกไม่มีไฟ มีที่จับ อ่า มีไฟให
ไฟ้คู่
อันนี้ไม่มีตัดแสงเลย ทางมันไม่มีกระจกนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงคนขับดีกว่า ลืมบอกไป ตรงนี้มี wireless charge ด้วยนะครับ ที่วางโทรศัพท์
ครับผม
เริ่มต้นที่ปุ่ม Push Start มี Idling Stop มีปิดเปิด Parking Sensor มี Traction Control มี Cruise Control แล้ว ปรับเมนูเครื่องเครื่องเสียง หน้าปัดก็มีความสวยงาม บอกอุณหภูมิความร้อน รอบเครื่องยนต์ความเร็ว แล้วก็มีตัวบอกระดับน้ำมัน เพิ่มหรือลดแสงหน้าจอ อ่า ปรับสูงต่ำเบาะได้นะครับ
ครับเกิดอะไร ไม่หายแล้ว
เป็นไงบ้างครับเดวิด
สบายดีค่ะไม่ร้อนมันมีแอร์ด้วย
มีแอร์
แอร์ทรงคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆ
มีสามเบอร์
Xpander เลยอ่ะ
นี่ที่ปรับเบาะพับอยู่ตรงนี้อย่าอย่าซนนะครับ เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับ
ไม่ได้
เล็กรูมเหลือๆ
แล้วน้ำไปมา
กระจกหลังบานใหญ่
แล้วก็ไปมา